แม้แสงสีจากดวงตะวันในเช้าวันนั้นจะมาระบัดระบายให้ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงแต่งแต้มไปด้วยสีสันจัดจ้านเพียงไร แต่สายตาที่มืดมนของคุณเสกศักดิ์ชูขาวหรือพี่เสกคนนี้ก็ไม่สามารถเห็นได้แม้เพียงแสงเลื่อเรือง และแม้ว่าเขาจะอาศัยในแผ่นดินพัทลุงตั้งแต่เกิดแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ล่องเรือสัมผัสความงามยามรุ่งสางของทะเลน้อย ความมืดบอดของดวงตาไม่ใช่ข้อจำกัดของการเดินทางและชีวิต
โจก
พี่เสกบอกว่าเขาสนุกกับการเดินทางครั้งนี้มากๆเพราะยังคงได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้กลิ่นทะเลได้กลิ่นหอมรวยรินจากเกสรบัวที่กำลังสะพรั่งและได้ยินเสียงนกน้ำขับขานผสานเสียงโหวกเหวกของชาวประมงที่บอกเล่าถึงความอุดมสมบูรณ์ในผืนดินแผ่นน้ำของทะเลน้อยหรือทะเลสาบสงขลาตอนบนแห่งนี้
อ้าว อุ๊บเออ เออ
แม้ไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสทางกาย ทางกลิ่น และใจที่เปิดกว้าง บอกให้พี่เสกรู้ว่า แผ่นดินถิ่นเกิดของเขานั้น มีทุนทางทรัพยากรที่สำคัญคือทะเลสาบ มีฐานทางอาหารคือ
ธรรมชาติเลยลูก
น้ำ นา ป่า เขา ที่ทำให้บรรพบุรุษนำมาปรุงเป็นรสชาติอาหารที่มีความพิเศษเฉพาะถิ่น เป็นรสชาติแห่งชีวิตที่คนพัทลุงอย่างเขาไม่อาจสัมผัสได้จากแผ่นดินอื่น
มาถึงปากปลาได้มาเห็นปลาวัวบง สมัยแต่ผมเด็กๆผมก็ชอบนะครับเอามาแกงส้มอร่อยแม่เคยทำให้กินครับ แล้วก็เนี่ย มาเจอกับปลาแห้งตอดกินกับแกงหัวมุง อร่อยดีครับข้าวร้อนๆ
แผ่นดินพัทลุงนั้นมีผืนน้ำคือทะเลสาบ มีทุ่งนา มีป่าพรุที่กว้างใหญ่ไพศาล อาหารของคนพัทลุงจึงมีความเฉพาะตัว เรียกกันว่าเป็นอาหารของคนลุงที่มีเอกลักษณ์คือความสด ดิบง่าย ปรุงแต่งน้อย ดังที่นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์อาหาร และพี่เสกเรียกตรงกันว่า บ้านๆ บกๆ ง่ายๆครับ
ไม่จะพูดว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าอาหารพัทลุงมีความเรียบง่ายเนาะแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องรสชาติ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่ตรงกลางซึ่งอยู่ระหว่าง วัฒนธรรมซึ่งแข็งแรงทั้งสองทั้งสองฝั่งก็คือสงขลากับนครใช่ไหมฮะสงขลาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเมืองท่าเก่าแก่ใช่ไหมฮะก็มีอิทธิพลของของของจีนเข้ามาอาหารสงขลาก็มีความผสมผสานระหว่างอาหารจีนกับอาหารพื้นถิ่นส่วนนครเนี่ยก็ความใกล้ชิดกับราชสำนักสยามก็ทำให้อาหารนครมีความ ละเอียดอ่อนมีความ พูดง่ายๆถูก ถูกสร้างถูกจัดเป็นสำรับนะครับ ในขณะที่พัทลุงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ มีลักษณะเป็นเหมือนชุมชนเล็กๆรอบๆเนาะทั้งชุมชนทะเลสาบ ใช่ไหมครับทั้งชุมชนที่อยู่ลึกเข้ามาชุมชนที่ออกไปจนถึงลำสินเขาพับผ้านะครับพวกนี้เนี่ยก็มีวัฒนธรรม ท้องถิ่นหรือพื้นถิ่นที่ที่แตกต่างกันแต่คราวนี้พอมารวมเป็นเป็นตัวพื้นที่ใหญ่อย่างเช่นตัวจังหวัดพัทลุงเนี่ยก็ทำให้ตัวอาหารพัทลุงเนี่ย มีความหลากหลายแล้วก็มีความชัดเจน นะครับมีความ พูดง่ายๆแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นค่อนข้างสูง นะครับเราอาจจะไม่ได้ คิดว่าเมนูแบบนี้ทำแบบนี้ได้อย่างเนี้ยนะครับ อย่างเจออาหารของพัทลุงอย่างหมูฮ้องเนี้ยก็มีการหมักหมูในขณะที่หลายๆที่โดยเฉพาะทางฝั่งอันดามันอาจจะไม่หมักหมูอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเออพวกนี้น่าสนใจ นะครับเป็นสิ่งซึ่ง น่าจะนำเสนอให้กับคนที่พูดง่ายๆเนาะชอบผจญภัยทางด้านรสชาติอาหาร คือจริงๆเนี่ยหลังๆเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่า อาหารเนี่ยมันกลายเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ต้นทุนทางวัฒนธรรมทั้งในแง่ที่ว่ามันนำเสนอให้เห็นถึงที่มาที่ไปของผู้คนนะครับที่เป็น ผู้ผลิตหรือผู้รังสรรค์หรือผู้สร้างโครงสร้างอาหารแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นต้นทุนวัฒนธรรมเกี่ยวกับวัตถุดิบ นะครับอาหารที่ได้รับความนิยมก็จะทำให้วัตถุดิบเนี่ยที่สูญหายไปได้กลับคืนมานะครับอย่างข้าวยำของของทะเลน้อยที่ใช้ใบพาโหมอย่างเงี้ยก็น่าจะทำให้ต้นพาโหมซึ่งกลับคืนมาได้ หรือแม้แต่สาคูต้นใช่ไหมครับซึ่งหลังๆนี่เราจะเห็นว่ามันมีความนิยมในการกลับมา รับประทานสาคูต้นแทนที่จะเป็นสาคูจำลอง หรือสาคูจำแลงซึ่งทำมาจากแป้ง ชนิดอื่นอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาว่าเราสามารถที่จะผลักดันอาหารทั้งในแง่ของต้นทุนวัฒนธรรมและอาหารในแง่ของสื่อที่นำไปสู่ความยั่งยืนทางอาหารได้
พี่เสกบอกว่าหากมาเยือนพัทลุงแล้วอยากแนะนำให้แวะทานร้านอาหารที่เป็นข้าวแกงพื้นบ้านสองข้างทางร้านไหนก็ได้อร่อยทุกร้านพี่แกว่าอย่างนั้นครับ ข้าวแกงเมืองลุงหรือพัทลุงนั้นมีรสชาติพื้นถิ่นที่จัดจ้านถึงใจที่สำคัญจะได้ทานของสดมากๆเลยเพราะปลาและผักก็ย่างและปรุงกันสดๆหลังร้านนี่เลยครับ อย่างไรก็ตามคนตาบอดอย่างพี่เสกจำเป็นต้องมีผู้ช่วยที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นตา คอยดูทางและมองอาหารที่ต้องการการออกเดินทางแต่ละครั้งพี่เสกจึงมักขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่จากสมาคมคนตาบอดพัทลุงที่พี่เสกทำงานด้วยมาเป็นเพื่อนช่วยอำนวยความสะดวกครับ เมื่อทราบว่าคณะวิจัยของอาจารย์ต้นหรืออาจารย์อนุสรณ์ติปยานนท์มาวิจัยตามหาของกินพื้นถิ่นพี่เสกของเราจึงอาสาติดสอยห้อยตามไปฟังและให้ข้อมูลในฐานะคนพื้นถิ่นไปด้วย
ถามว่าพัทลุงมีอัตลักษณ์ไหมจะบอกว่ามีแต่อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนิดนึงเนาะ
อันหนึ่งใครที่เข้าใจว่ามาพัทลุงแล้วจะต้องทานแต่อาหารจากทะเลสาบก็คงเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ เพราะวันนี้อาจารย์ต้นและคณะรวมทั้งพี่เสกจะไปบุกป่าเพื่อสำรวจอาหารจากภูเขาโดยเฉพาะแถบอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าอำเภอศรีนครินทร์นั้นยังเป็นป่าดิบอยู่เลยครับ และการมาสำรวจอาหารพื้นถิ่นและประวัติศาสตร์ชุมชนของอาจารย์ต้นครั้งนี้ นอกจากจะมีพี่เสกเป็นเจ้าถิ่นนำชมแล้ว ยังมีพี่แต้วหรือคุณดวงพรโบดาดซึ่งเป็นนักวิจัย นักเขียนชาวจังหวัดพัทลุง แนะนำอาหารพื้นถิ่น ให้เชฟที่มีชื่อเสียงชาวต่างชาติร่วมมาให้ข้อมูลด้วย
เพราะฉะนั้นอาหารพัทลุงมันมีลักษณะที่หยิบยืมมาจากอาหารของคนที่เคลื่อนย้ายจะด้วยการอะไรก็แล้วแต่เนาะเช่นน้ำชุบโจรใช่ไหมครับของที่ทำง่ายๆซึ่งจริงๆมันก็เป็นไปได้หลายกระแสว่าน้ำชุบโจรเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่น้ำชุบของคนโจรขึ้นบ้าน ใช่ไหมอย่าผมไม่ใช่คนใต้อย่าความเห็นผมผมเป็นคนนอกอาจจะเป็นน้ำชุบซึ่งเขาเข้าป่าแล้วต้องการทำกับข้าวกินในป่าซึ่งมันไม่ได้พกครกไปถูกไหมเขาใช้มือขยำเอาต่างจากข้าวยำในต่างจังหวัดนะ
และระหว่างที่อาจารย์ต้นและพี่แต้วกำลังง่วนและสนุกกับการหาและรวบรวมข้อมูลพืชพันธุ์สมุนไพรที่เป็นต้นตำรับอาหารพื้นถิ่นอยู่นั้น
ไม่ไม่แต่ว่ารสชาติที่ผมกิน
พี่เสกของเราก็แวบมาเล่นน้ำและฟังเสียงลำธารอย่างสบายใจเฉิบอยู่นี่ไงล่ะครับ พี่เสกแนะนำว่าใครมาพัทลุงก็ไม่ควรพลาดที่นี่นะครับ น้ำตกเขาครามในอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าอำเภอศรีนครินทร์ บรรยากาศเยี่ยมเลย เพราะยังเป็นป่าดิบมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆเลยล่ะครับ
ร่องรอยชีวิต
นอกจากนี้พี่เสกยังบอกทางลัดว่าหากอยากเข้าใจวัฒนธรรมความเป็นอยู่ และชิมรสชาติอาหารพื้นถิ่นของพัทลุงได้ง่ายๆที่สุด แนะนำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่มีชีวิต นามว่านาโปแก
ลงหลักตั้งถิ่นฐาน ถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย
มานาโปแกแล้วอย่าลืมชมโนรานะครับ เพราะพัทลุงเป็นเมืองแห่งโนราเลย ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยูเนสโก ยกมโนราเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โนราเป็นศิลปะที่ไม่เพียงสะท้อนวัฒนธรรมที่อ่อนช้อยงดงามเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องสะท้อนวิถีชีวิต ภูมิปัญญา และประวัติศาสตร์ของผู้คนในพื้นที่อีกด้วย ที่นี่จะสะท้อนเรื่องราวการหาอยู่หากิน และมีรสชาติอาหารพื้นถิ่นของชาวพัทลุงให้ชิมด้วยนะครับ อาหารที่หาทานยากเช่น แกงน้ำเคย ข้าวยำแบบพัทลุง ต้มส้มปลาเนื้ออ่อนจากน้ำส้มต้นจาก เหล่านี้คืออาหารพื้นถิ่นที่มาพัทลุงแล้วต้องไม่พลาดนะครับ พี่เสกแกว่าไว้อย่างนั้นครับ แล้วอาหารบกบกบ้านๆแบบพัทลุงนั้นเป็นอย่างไร คงต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารพื้นถิ่นอย่างพี่แต้วกันแล้วล่ะครับ
คือความเข้มข้นของรสชาติ แล้วก็คือมันจะไม่มีเอ่อเพี้ยนมาก ถึงแม้ว่าเราจะได้รับอิทธิพล จริงๆแล้วพัทลุงก็มีทั้งคนจีน คนมุสลิม แล้วคนพื้นถิ่นอย่างพวกง้อป่าเราก็ยังมีนะ แต่เอ่อยังไงก็ตาม รสชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าดั้งเดิมอ่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้คนจีนจะเข้ามาแล้วก็แบบว่าความคนจีนนี่ก็แบบว่าติดเรื่องหวานเรื่องมันอะไรเงี้ยพัทลุงก็ไม่เอา เออแต่ก็จะเอาแบบว่าดึงความเป็นคงความเป็นพื้นบ้านเอาไว้อะความเดิมๆความเชยๆความเป็น พื้นถิ่นนะคะที่พัทลุงมันก็โดดเด่นนี้จนมีแบบคำพูดที่บอกว่ามีเรามีเขาป่านาเลแต่ในที่นี้เลเราก็ยังไม่ใช่ว่าเป็นทะเลแบบเอ่อเป็นที่เป็นน้ำเค็มใช่ไหมคะเราจะมีทะเลสองส่วนมีทะเล เอ่อซึ่งเป็นน้ำกร่อยแล้วก็ทะเลน้ำจืดอย่างทะเลน้อยเนี่ยมันเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์มากเลยมีมาตั้งแต่โบราณแล้วก็ปลาที่เขาเรียกว่าปลาสองน้ำอะไรเนี้ยก็จะขึ้นชื่อมากที่พัทลุงแต่ก่อนเนี่ยธรรมชาติมันยังดีอยู่แล้วเราจะมีแบบพันธุ์ปลาเยอะแยะมากมาย มีแบบ สมุนไพรพืชพันธุ์หลากหลายมากแล้วเราก็ใช้เกือบทุกอย่างที่กินได้อย่างเมื่อวานที่เราไปเดินที่เขาครามใช่ไหมคะเขาก็ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตรงนั้นไม่ต้องแทบไม่ต้องไปตลาดอันนี้เป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของคนพัทลุงเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีที่ที่แบบสำหรับจะปลูกพวกอย่างเนี้ยเอาไว้สำหรับกินเราทำกับข้าวมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอ ตักข้าวตักเอ่อหมายถึงว่าเดินกินปั๊บเนี่ยก็เดินรอบบ้านแล้วก็เด็ดไปเรื่อยๆแล้วเพื่อจะเอามากิน <laughs> มีพลังงานของชีวิตในผักที่เข้ามาในตัวเรานี่เยอะมาก <laughs> เพราะเราต้องกินของสดอ่าฮะและที่สำคัญก็คือว่าเรามี พริกขี้หนูที่ที่ที่ใต้เขาเรียกดีปลีแล้วที่พัทลุงก็ขึ้นชื่อคือดีปลีชัยบุรีห้อมชัยบุรี แล้วก็ก็จะก็เป็นคล้ายๆว่าพระเอกที่จะทำให้พวกแกงเหลือง เนี่ยมันมีแบบรสชาติเข้มข้น เด่นชัดของมันแกงไตปลาอะไรทุกอย่าง
พี่เสกบอกว่าเมื่อไหร่ที่ว่างและสะดวกพอ สถานที่สำคัญที่มักใช้เวลาหย่อนใจคือตลาดครับ เพราะในตลาดจะมีอาหารพื้นบ้านเฉพาะถิ่นมากมายที่อาจหาไม่ได้ในพื้นที่อื่นๆ พี่เสกเล่าว่าคนพัทลุงจะกินอาหารที่ติดรสเค็มสักนิด เพราะอดีตเป็นเมืองที่ห่างไกลความเจริญ จึงนิยมใช้เกลือในการถนอมอาหาร วันนี้พี่เสกจึงพาไปเดินท่องตลาดข้างสถานีรถไฟ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองพัทลุงเลย ใครจะไปเยือนก็หาไม่ยากเลยครับ แถมที่นี่ยังมีบรรยากาศของบ้านเรือนเก่าๆ ที่นิตยสารชื่อดังระดับโลกมักจะใช้เป็นสถานที่ถ่ายปกหนังสือกันไปแล้วหลายเล่มเลยครับ ว่าแล้วไหม่ล่ะ พี่เสกของเราก็เลยเอากับเขาบ้าง ตลาดใจกลางเมืองแห่งนี้เป็นเสมือนชีพจรของพัทลุงเลยทีเดียว ขณะช่วงโควิดระบาด ผู้คนก็ยังคงออกมาซื้อขายกันอย่างคึกคักเชียวครับ แน่นอน พี่เสกไม่มาคนเดียวแน่ๆ คราวนี้แกเกี่ยวก้อยนักวิชาการทางด้านมนุษยวิทยา และทำวิจัยเรื่องอาหารในถิ่นพัทลุง
อันตรายต่อสุขภาพ
เรียกขานกันอย่างคุ้นเคยว่า
แต่ว่าพออายุ
อาจารย์เชษฐ์ซึ่งเป็นคนหนุ่มที่หวนคืนกลับมาบ้านเกิดและหันมาต่อยอดเรื่องอาหารพื้นถิ่นอย่างจริงจัง
เยอะขึ้น ความอร่อยอร่อยของเรามัน เลยก็พัฒนาในเรื่องการกิน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่ว่า
เราไปแอบฟังหนุ่มเมืองลุงเขาพาทัวร์ตลาดพร้อมเล่าจุดเด่นเรื่องประวัติศาสตร์ทางด้านอาหาร
รสเปรี้ยวรสหวาน เค็มอะไร
ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ
ไม่แล้วแล้วแล้วตอนเนี้ยตอนเวลาเรากินอะไรต่างๆนานาเนี่ยคิดว่าแบบเราเราจับรสอะไรได้บ้างหรือว่าเราจับได้ไหมว่าอะไรมันมีวัตถุดิบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเล่าตรงนั้นให้ฟังหน่อย
ก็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 จับได้นะครับผมสามารถสัมผัสได้ว่าเออเออมันมีพริกขี้หนูรสเผ็ดนะมันมีมะนาวรสเปรี้ยวนะมันมีส้มเฉพาะส้มอะไรแบบเปรี้ยวเกลือเค็มอย่างเนี้ยผมสามารถสัมผัสได้
อืม อืม น่าสนใจนะว่าจริงๆแล้วคนใต้เองเนี่ยมีวัฒนธรรมการกินรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะที่มีความแตกต่างเนาะ
ครับ ใช่ ใช่
วัฒนธรรมการกินว่าด้วยเรื่องของการกินเค็มเนาะ
ใช่
ซึ่งความเค็มมันมาจากหลายทางมากเลยเนาะ
ครับ
มามาทั้งเกลือทั้งกะปิทั้งเคย
ใช่ ใช่
ทั้ง เอ่อความตากแห้งปลาตากแห้งหรือปลาใส่การถนอมอาหารพวกเนี้ยมาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะมีแบบมากมายเลยพี่เสกคิดว่าแบบเวลาเรากินแล้วเนี่ย อะไรบ้างที่เราเจอรสที่มันโดดเด่นในพัทลุงอะหรือความเป็นคนใต้ก็ได้หรือคนพัทลุงก็ได้
ก็ความเผ็ดกับความเค็ม <chuckles> ครับครับครับ
เผ็ดกับเค็มนะ <laughs> พี่ว่าวัฒวัฒนธรรมการกินเผ็ดวัฒนธรรมการกินเค็มมันเป็นยังไงฮะ
เอ่อ รู้สึก เผ็ดรู้สึกว่ามันมันชูดชัดดี <chuckles> มันสามารถเอ่อแยกได้ว่าเออมันมีความเผ็ดมีความร้อน
เออๆ เออ
เออนั่นแหละ
เออ
ประมาณนี้ครับ <chuckles>
แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย เวลาเรา เวลาเรากินอะ จริง ๆ มันมีรายละเอียดในใบ มันมีอะไรบ้างนะพี่เนี่ย เป็นในแกงน้ำเคยอะ เรา มันมีอะไรนะ
ข้อมันมี
มีใบตำมัง
ไม่มีทำ
ใบทำมัง ใช่ไหม
ใช่ใบตำมังแล้วก็เอ่อใบใบรา
ใบอะไรอีก ใบอะไรอีก ใบรา
เออใช่
มีอะไรอีก
แล้วก็มีข่าด้วย
ข่า
ตะไคร้พริกไทยพริกพริกไทยดำใช่ไหมตะไคร้
ตะไคร้พริกไทยดำ
เออใช่ล้วนสมุนไพรทั้งนั้นเลย
โอ้ ซึ่งจริง ๆ มัน มันมี สอง ทางเนาะ ก็คือทางที่แบบมันทำเป็น
ใช่
ในเชิงข้อมูลทางสมุนไพรเนาะ
ใช่
เออ แล้วก็อีกทางหนึ่ง ก็คือ เขาเรียกว่า วัตถุดิบที่ให้ความเค็ม
ใช่
แล้วพอมาผสมกันมันก็ มันก็ให้รสเค็มโดดมาเลยเนาะ <chuckles>
ใช่ทั้งเค็มทั้งเผ็ด
ทั้งเป็นเรื่องเค็ม
ทั้งร้อน
ชอบกินไหม?
ชอบ
ความหลากหลายแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างอะพี่ว่า เออ การกินของเรา แล้วพี่น้องที่เป็นผู้พิการทางสายตา เขารับรู้กับการกินยังไงบ้างอะพี่?
ก็ส่วนมากนะครับการใช้ชีวิตประจำวันของของคนตาบอดในทุกคนน่ะส่วนมากมันจะผ่านนะครับเขาจะจับดูเขารู้สึกได้เขาสัมผัสได้นะครับในรูปรสกลิ่นเสียงอย่างเนี้ย
อืม อ
เอือนั่นแหละบาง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 ครั้งนะครับเอ่อมีคนสงสัยว่าเออคนตาบอดเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไรเขากินได้อย่างไรแต่ว่า
ม อย่างเนี้ย อืม อืม
หลักความจริงนะครับก็เขาใช้ชีวิตอยู่ได้เพราะว่าเขาจะทานอะไรสักครั้งแล้วก็มีความจำเขารู้สึกเขาแยกแยะได้
อ
ครับอืย่างนี้
ม ไอ้นี่อะไรนะพี่
แมงลัดจ้า
แมงลัก
รัด
แมงพลัด
แมงพลัด อ๋อ แมงพลัดนี่มันเอามาจาก
อ๋อแมงแมงพลัด
จากที่ไหนนะครับ?
ที่ต้นเม็ดมะม่วงค่ะ
เอ่อที่ก็ต้นเม็ดมะม่วง
อ๋อ อ๋อ แมงพลัดนี่มันเป็นยังไงพี่รู้ไหม?
เออ แมง
มะม่วงหิมพานต์
แมงแมงพลัดเนี่ยมันเป็นเอ่อแมงชนิดหนึ่งที่
อืม
มันมันยังไงอ่ะพอมันอยู่ที่ต้นไม้แล้วก็เวลาเอ่อถูกแสงไฟอะไรเนี่ยมันจะหล่นแล้วก็เอ่อไปเก็บมา
อืม อืม แล้วพี่คิดว่าแบบมันจะมีรสชาติยังไง?
รสชาติมันหวานมันแล้วแต่ปรุงรส
หวานอะอ๋อ
เอามาผัดกะทิก็ได้
อา พี่ลองชิมตัวหนึ่ง เค นี่คือ นี่ ๆ
มีช้อนมีช้อน
ครับอ่าโอเค
อา ลองกินดูครับ แล้วบอกรส รสชาติหน่อย
รู้สึกมันดี
มันนะ
ครับ
แมง พ แมง แมงพลับนี่มันเป็น มันเป็นยังไงอะครับ มันหามายังไงครับ มันมาจากต้นมะม่วง
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์เนาะ
มันปีมีครั้งนะ
มันมาจากหัวครกอะนะ ต้นหัวครกอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ปีมีครั้งช่วงมันเป็นดอก
เออ ช่วงเป็นดอกใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วก็มันก็ไปอยู่ที่นั่น คือมันน่าสนใจว่าจริง ๆแล้วอะคนใต้เราก็ก็มีการกินอาอาหารที่เป็นแบบพวกแมลงพวกนี้ด้วยเนาะ
ว่า ใช่ใช่ด้วยใช่ใช่ด้วย
แมลงหลายประเภทเลยนะที่เขากินก็กินอะไรบ้างอะพี่ที่เป็นแมลงอะ
ส่วนมาก คนคนใต้จะชอบแมลงชอน
แมลงชอน
เออใช่แล้ว
ไอ้แมลงขาวๆนี่อะไรนะแมลงขาวๆอะ
ด้วงตัวด้วงด้วยใช่
ด้วงเออ แล้วก็แมงพลับ
ใช่
อ๋อซึ่ง พี่รู้ไหมว่าแมลงพลับเนี่ยมันหน้าตายังไง
ก็
มีใครเคยบอกไหม
เคยบอก
เออมันเป็นหน้าตายังไงฮะ
ก็มันคล้ายๆแมงกุดจี่ <chuckles> อย่างเนี้ย
อ๋อก็คือ แต่ว่ามันน่าสนใจนะว่าทำการกินของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากเนาะ
ใช่
ตัว น้ำเคยตัวเคยตัวกะปิตัวปลาเค็มตัวแมลงตัวผัก ผักเหนาะอีกผักยอดผักอะไรต่างๆนานามันมีความเป็นผักแบบนี้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่
ที่ว่าความอุดมสมบูรณ์เรื่องการกินเรื่องว่าทำการกินของเราเป็นไงบ้างเรื่องอาหารของเราเนี่ย
พัทลุงนะครับผมถือว่าเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องการกินนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าเอ่อเรื่องอาอาหารหลัก นะครับอาหารหลักไม่ว่าเอ่อจะทานข้าวข้าวแกงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ขนมนะภูมิปัญญาชาวบ้านขนมไทย
อืม
ขนมพื้นบ้านของภาคใต้บ้านเราของพัทลุงนะครับเออนั่นแหละ
อืม
ครับการท่องเที่ยวตลาดเนี่ยเหมือนกับการที่เราได้ทำความรู้จักห้องครัวของคนในพื้นที่ก็ว่าได้ พัทลุงทำให้เราเห็นชีวิตการปรับตัวการนำวัตถุดิบต่างๆมาปรุงอาหารโดยมีทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งอุ้มสมและปรุงรสชาติเฉพาะถิ่นให้กับพวกเขา ดังที่พี่เสกย้ำว่าการมาเดินทางท่องตลาดมองเห็นชีวีและวิถีกินอยู่จึงได้เห็นชีวิต นี่แหละครับรสชาติของพัทลุงที่กลั่นมาจากรสชาติแห่งชีวิตของคนคนที่ผูกพันอยู่กับน้ำนาป่าเขาเล เมืองที่คนตาบอดอย่างพี่เสกดำรงอยู่ได้ยังมีความสุข มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ความบกบกที่ไม่ได้แยกหรือสร้างความแตกต่าง ว่าใครพิการหรือไม่พิการ ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครต่าง เพราะเราล้วนเป็นคนที่มีเลือดสีแดงเหมือนเหมือนกัน ตราบเท่าที่ชีวิตยังหายใจ ตราบเท่าที่ปากยังได้กิน ลิ้นยังรับรู้รส ประวัติศาสตร์ของพัทลุงอยู่ตรงหน้า อยู่ในของกินครับ ร้อยจริงๆครับ พัทลุง